แม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไม่ขานรับกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรี แต่ในอดีตที่ผ่านๆมานะคะ ก็ไม่มีนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลใดบอกล่วงหน้าว่าจะมีการปรับครม.ค่ะ โดยเฉพาะในรัฐบาลผสมที่มีพรรคการเมืองหลายพรรคนะคะ ที่ต้องใช้ศิลปะในการประคับประคองการบริหารการอยู่ร่วมกัน หากมีการส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับครม.ออกมาก่อน ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการวิ่งเต้นต่อรองตำแหน่ง และยิ่งในพรรคแกนนำรัฐบาลเองที่มีหลายกลุ่มก๊วนอย่างพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเพิ่งมีปัญหาความขัดแย้งแตกแยกกันมาก่อนหน้านี้ ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องบอกล่วงหน้า แต่กระนั้นนะคะ ในพรรคพลังประชารัฐเองก็จับสัญญาณและก็คอยฟังในเรื่องนี้อยู่ ซึ่งก็คาดการณ์กันว่านะคะ การปรับคณะรัฐมนตรีจะไม่เกินเดือนตุลาคมนี้ค่ะ อย่างที่ Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนบอกไปนะคะ ว่าจะต้องรอให้พ้นในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำท่วมให้เสร็จก่อน อย่างไรก็ตามค่ะ จนถึงขณะนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่ารอยร้าวระหว่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับพลเอกประยุทธ์นั้นยังไม่ได้รับการเยียวยาค่ะ แม้เพื่อนร่วมรุ่นของร้อยเอกธรรมนัสนะคะ จะแนะนำให้ร้อยเอกธรรมนัสไปปรับความเข้าใจกับพลเอกประยุทธ์อีกครั้ง อย่างไรก็ตามนะคะ การมาของคีย์แมนคนสำคัญ อย่างคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ที่มานั่งเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็สะท้อนถึงความพยายามที่จะรีแบรนด์พรรคพลังประชารัฐ การปรับคณะรัฐมนตรีรอบนี้นะคะ จึงเป็นการปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อหวังที่จะกอบกู้ศรัทธา เพื่อมองไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่ใช่เพียงแต่การแก้ไขปัญหาทางการเมืองในพรรคพลังประชารัฐเพียงเท่านั้นค่ะ ซึ่งก็มีการวิเคราะห์กันว่านะคะ โจทย์ใหญ่หลังสงครามโควิดผ่านไปก็คือเศรษฐกิจค่ะ นั่นก็หมายความว่าจะมีการวางตัวรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลด้านเศรษฐกิจอย่างจริงจังมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจตัวจริงแทนพลเอกประยุทธ์ค่ะ